จบทริปกับน้องตุ๊กตุ๊ก แล้วคุณนนท์นะคะจาก คอกม้า Horse Beach แล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะพาน้องขึ้นนะคะ
เอาขึ้นมา
ก็อันนี้จะต้องบอกก่อนว่า เป็นหนึ่งในความฝันของพี่หญิง พี่หญิงได้มีโอกาส
เคาะเท้าไปเลย
ดู นะคะคลิปคุณนายแม่มาดอนน่านะคะเมเดลีน คุณนายแม่ควบม้าแบบสุดยอดมากอะแต่พี่หญิงไม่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 สามารถที่จะควบได้อย่างคุณนายแม่นะคะ <laughs> เนื่องจากเป็นการขี่ครั้งแรก แต่พี่หญิงแค่อยากจะบอกคุณผู้ชมที่รักทุกช่องทางโซเชียลมีเดียว่า ชีวิตคนเราสั้น แล้วก็ถ้าอะไรที่เป็นความสุขของเรา นะคะ ไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะ คุณจงลงมือและทำมันซะ เพราะว่า เมื่อคุณไม่ได้ทำวันหนึ่งคุณอาจจะเสียใจนะคะ ชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอนจากข่าวที่เราเห็นกันในกรุงเทพตอนนี้ พี่หญิงก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปฮีลใจกับน้องตุ๊กตุ๊กและคุณนนท์จาก คอก Horse Beach จะเป็นที่ชื่นชอบของคุณผู้ชมที่รักทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะคะ พี่หญิงยังเหลืออีกหนึ่งวันค่ะ ที่วินแฮมนะคะ หัวหินปราณบุรี ฝากคุณผู้ชมที่รักติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากสำหรับทุกๆการติดตาม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ